สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ จัดสร้างในปีสองห้าหนึ่งห้านะครับเป็น พิมพ์ศอตันนะครับหรือว่าบล็อกศอตัน ด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลังยันนะครับเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆชมกัน นะครับ เพื่อนๆลองชมกันดูว่ามีเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญแท้เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญเก๊นะครับลองดูนะครับว่าเหรียญไหนแท้เหรียญไหนเก๊เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอียงให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ เหรียญซ้ายมือเนี่ยนะครับเป็นเหรียญเก๊เหรียญขวามือคือเหรียญแท้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูที่ใบหน้าก่อนเลย นะครับดูใบหน้าความธรรมชาติของหลวงพ่อนี่จะต่างกันเลยนะครับแล้วก็ให้ดู ตรงที่ร่องปากนะครับร่องปากด้านบนที่ร่องจมูกเนี่ยนะครับ ที่ด้านบนตรงนี้ที่ผมชี้อยู่เนี่ยเราจะเห็นความต่าง ถึงแม้ว่าเหรียญเนี่ยฮะ จะผ่านการใช้มาก็จริงแต่ถ้าเพื่อนๆดูปั๊บเนี่ย ถ้าคนที่จับอยู่ประจำเนี่ยจะรู้เลยว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับ เหรียญนี้ถ้ามองเผินๆจะเป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟแต่ถ้าเวลาเราลงกล้องหรือเอียงเหรียญให้ดูเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ แต่ทั้งสองเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญบล็อกหลังยันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูนะครับดูที่ใบหู นะดูใบหน้าเวลาเราดูเหรียญปุ๊บเนี่ยเราดูที่หน้าก่อนเลย เพื่อนๆว่าหน้าเหมือนไหมครับลองดูเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดู ลองเปรียบเทียบกันดูว่าหน้าเหมือนกันไหม เหรียญหนึ่งแท้เหรียญหนึ่งเก๊ดูความเป็นธรรมชาติ ของเหรียญในปี หนึ่งกว่าก็คือปีหนึ่งห้านะครับเขาบอกว่ามีการจัดสร้าง ในปีสองห้าหนึ่งห้านะครับก็จะมีหลังยันด้วยมีหลังช่วงด้วยเป็นบล็อกศอตัน นะครับเพื่อนๆลองดูดูเหรียญ เหรียญเก๊นะครับลองดูนะ ดูความเป็นธรรมชาติจะต่างกันเลย ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญผิวออกกระไหลทองเดี๋ยวเวลาผมพลิก ด้านหลังให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะเห็นความชัดเจน ของตัวยันเลยนะครับดูนะเหรียญนี้คล้ายๆเป็นเหรียญที่ มีกากนะเหรียญ ที่เป็นเหรียญเก๊นะเพื่อนๆดูผิวแล้วลองดูที่ตัวยัน นะครับเทียบกันดูได้เลยว่าความเป็นธรรมชาติเหมือนกันไหม นะครับ ผมเอียงให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูรูหูเหรียญนะครับดูลองดูพื้นผิว นะครับ นี่เป็นเหรียญแท้นะครับขวามือ นะครับผ่านการใช้มาเล็กน้อย นะครับแต่ถ้าเราดูตัวที่อักขระเนี่ย เราจะเห็นว่าความคมชัดเนี่ยจะมีมากกว่าด้วยซ้ำไป ทั้งๆที่เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เพื่อนๆลองชมดู นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดถูกต้องไหม ความอ่อนช้อยนะครับแข็งก็จริงแต่ก็มีความอ่อนช้อยก็คือลายเส้น ของตัวอักขระเนี่ยจะมีความต่อเนื่อง แต่เพื่อนๆลองมาดูเหรียญเก๊ดูนะ มาดูที่เหรียญเก๊ นะ ลองดูนะครับตัวยันเป็นยังไง ลองดูที่พื้นเหรียญ ดูนะครับ ว่าเส้นเป็นยังไงมีการหยุด นะฮะ เรามาลองดู ผมยกตัวอย่างตรงนี้ให้ได้เลย นะเพื่อนๆลองดู แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเห็นไหมครับว่าเหรียญแท้เนี่ย มีความเป็นธรรมชาติของเนื้อโลหะ มีความเป็นธรรมชาติของ พื้นเหรียญนะครับ ตัวยันต่างๆเนี่ยมีความลื่นไหล แต่พอเรามาดูนี่ เหรียญเก๊เราจะเห็นว่าตัวยันเนี่ย มันมีความขัดตากันอยู่ ในตัวมันเองเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูอ่ะ ดูตั้งแต่ตัวนี้ไปได้เลยนะเพื่อนๆ ถ้าเราถ้าเราจะเทียบกัน เพื่อนๆลองดูสองตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูให้แบบ ชัดๆกันเลย ลองดูที่แถวแรกนะครับ ลองดูแถวแรกได้เลย ตั้งแต่ตัวคล้ายๆสระโอตัวนี้มาจนถึงมาตัวที่สามอย่างเงี้ย จะมีความอ้วนต่างกันเลยลองดูเนี่ย คือจริงๆก็แทบจะทุกตัวแต่ว่าอยู่ที่ว่า ตัวอักษรอักขระตัวไหนเนี่ย นะจะทำให้เราเห็นชัดมากกว่า นะครับลองดูนะครับ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดทีนี้ผมมาพลิก ตัวตัดให้เพื่อนๆดู มาดูกันที่ตัวตัด มาดูกันที่ตัวตัด ดูระยะห่างนะครับ ดูระยะห่างกันเลย มาเทียบกันเลย ถ้ามองเผินๆนี่ก็เหมือนกับว่าใกล้เคียงนะครับ แต่จริงๆแล้ว ไม่เหมือนนะครับเพราะว่าจริงๆและระยะห่างการย้อยเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูแล้วเนี่ย ช่องของฟันเนี่ย นะตรงนี้จะตัดเป็นลักษณะ จะมีความห่างมากกว่า นะความเป็นปื้นนะฮะเห็นไหมร่องต่างๆแต่ตรงนี้ จะตัดชิดกว่า นะฮะ คือตัวฟัน ตัวเฟืองนะครับจะชิดกว่า นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าคนไม่เคยพบไม่เคยเจอ หรือเคยจับเนี่ยโดนแน่นอน และผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มีแขวนอยู่นี่ก็ เก๊นะครับเพราะจริงๆมีเก๊มานานและบล็อกนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น บล็อกหลังช่วง หรือจะเป็นบล็อกหลังยันอ่าพลิกมาด้านนี้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับดูว่าเป็นยังไง ว่าด้านไหนเนี่ยจะชัดกว่ากัน เพื่อนๆลองชมดู เราจะเห็นตัวตัดอย่างนี้ มีความต่าง นะครับ ผมค่อยๆจะสไลด์เพื่อนๆดู นะ ถึงแม้จะมี ตัวตัดเนี่ยหลายตัวแต่ผมก็เข้าใจว่า ในยุคนั้นปีหนึ่งกว่าเนี่ยก็ไม่น่าจะมีตัวตัดมากมายเหมือน ยุคใหม่นะเพื่อนๆลองดูนะ ผมพยายามเอียงให้ดู นะครับก็มีความใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนนะครับ พยายามจะทำให้เหมือน นะครับเพราะระยะห่างของฟันเนี่ยต่างกันเลย ถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอไม่มั่นใจอย่าเล่นเด็ดขาดนะครับหลวงพ่อแช่มก็ต้อง บอกว่าเก๊ดีนะครับ เหรียญนี้ออกเป็น เผินๆมองเผินๆที่เพื่อนๆเห็นสะท้อนเนี่ยเผินๆเหมือนกับทองแดงผิวไฟแต่จริงๆเนี่ยออกเป็นกระไหลทองเลยนะครับที่พื้นเนี่ยครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดง นะครับ ลมดำ หรือว่าลมน้ำตาลเนี่ยแต่ว่าผิวเปิดนะครับแต่ก็บางๆก็เป็นลมน้ำตาลก็มีเป็นลมดำก็มีแต่เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญ ลมน้ำตาลนะครับหรือว่าคนโบราณบางทีเรียกว่าลมมันปู นะครับ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูที่ริมฝีปากกันนะตรงร่องปากต่างๆไม่เหมือนกันแม้แต่เดี๋ยวผมจะเทียบอีกหนึ่งจุดให้ดู นะครับ เราลองมาดูที่ตัวพศ นะครับ มาดูที่พศกัน เพื่อนๆจะเห็นนะ ตัวอักษรของ เลขสี่นะ หรือเลขสองเนี่ย ความต่างจะมีให้เราเห็นทันทีเลย นะครับก็คือการลื่นไหลของตัวเลขจะไม่ธรรมชาติ เพื่อนๆลองดู แล้วมาดูที่เหรียญแท้ เห็นไหมเราจะเห็นว่าการลื่นไหลนะครับของตัวเลขเนี่ยต่างกันเลยนะครับ หรือแม้แต่ตัวสคสลาที่ตัน ที่มีเนื้อเกินเราเรียกว่าสอตันเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเรามาจะดูพื้นเหรียญกัน เราจะเห็นเลยว่าเนื้อหาเนี่ยต่างกันเลย ตัวอักษรเนี่ยมีความเป็นแท่ง หัวตัวอักษรตัววอแหวนก็ดี งองูก็ดี นะ เป็นแท่งกลมชัดเจนแต่ถ้าเรามาเทียบกับอีกเหรียญหนึ่ง เรามาเทียบดู เราจะเห็นว่า ค่อนข้างที่จะเลอะๆไม่มีความเป็นธรรมชาติ นะครับลองดู เนี่ยเราจะเห็นอักษรเลยนะว่า ไม่มีความเป็นธรรมชาติ นะก็เป็นเหรียญที่ ถอดออกมาแล้วก็มีการแกะมีการแต่งอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเล่นเด็ดขาดนะครับ เหรียญสองสี่เก้าเจ็ดบล็อกศตันเนี่ย นะครับเพื่อนๆ ถ้าพบแบบนี้พยายามหลีกเลี่ยงเลยนะครับ ไม่มั่นใจอย่าเล่นเด็ดขาดแต่ถ้าเล่นหน้าเล่นหน้านี้นะครับถ้าเราคนดูอย่างนี้เปรียบเทียบกันแล้วจริงๆหน้าก็ไม่เหมือนกันนะถ้าเพื่อนๆดูให้ดี นะครับดูให้ดีเลยว่าหน้าก็ไม่เหมือนกัน นะครับจะมีความต่างกันชัดเจนเลยถ้าพบถ้าเจอโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอข้ามไปขอบคุณครับ